ในหัวข้อสุดท้ายของเรานะครับจะเป็นการพูดถึงการสร้างจิตสำนึกและการมีส่วนร่วมด้านสิ่งแวดล้อมนะครับในประเด็นแรกของเราเนี่ยเราจะพูดถึงการสร้างจิตสำนึกก่อนนะครับการสร้างจิตสำนึกเนี่ยเป็นเหมือนรากฐานที่สำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เพราะว่าจิตสำนึกเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่มันเป็นแรงผลักที่จะทำให้เราทำสิ่งนั้นได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เนื่องจากถ้าเรามีจิตสำนึกที่ดีต่อบางสิ่งบางอย่างแล้วนะครับมันก็เหมือนกับเราทำสิ่งนั้นด้วยความรักด้วยความเต็มใจที่โดยที่ไม่ถูกบังคับ ดังนั้นเนี่ยการที่เราทำโดยมีการสำนึกถึงสิ่งเหล่านั้น สำนึกถึงความจำเป็นสำนึกถึง สิ่งที่เราคิดว่าเรา เราควรจะต้องทำเราจะต้องทำนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้เราทำงานทำทำงานเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้นได้เป็นอย่างดี ดังนั้นเนี่ยไอการสร้างจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยจึงจำเป็นจะต้องมีกระบวนการขัดเกลาเช่นเดียวกับการสร้างทัศนคติในรูปแบบอื่นๆนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการสร้างทัศนคติที่ดีนั้นเนี่ยก็จะมีกระบวนการสำคัญก็คือเรื่องของกระบวนการทางกระบวนการขัดเกลาทางสังคมที่เป็นการปลูกฝังคุณค่าที่เหมาะสมให้แก่สมาชิกในสังคม โดยเครื่องมือสำคัญที่ใช้ประโยชน์ในการขัดเกลาทางสังคมในการปลูกฝังคุณค่าเหล่านี้ก็คือเรื่องของการศึกษา นะครับ กล่าวถึงในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเองนั้นการสร้างจิตสำนึกต่อสิ่งแวดล้อมที่ดีเนี่ย มีเครื่องมือที่สำคัญที่ได้รับการพูดถึงอย่างมากในยุคปัจจุบันนะครับก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมศึกษา ในวิชาที่เราที่เรียนกันในทั้งระดับประถมมัธยมมหาวิทยาลัยเนี่ยจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมที่เป็นวิชาเรียนสอดแทรกอยู่แล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาพูดถึงว่าการสร้างจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเอามิติด้านสิ่งแวดล้อมสอดแทรกเข้าไปในทุกรายวิชาเท่าที่จะเต็มเท่าที่จะเป็นไปได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่อ เอ่อผู้ที่เรียนเนี่ยมีประสบการณ์เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมได้สัมผัสได้เรียนรู้และได้รับรู้ว่า ความจำเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องสร้างขึ้นมาเนี่ย นะครับ มันจะมีประสิทธิภาพมากกว่าเรียนเป็นเป็นรายวิชาดังนั้นเนี่ย สิ่งแวดล้อมศึกษาเนี่ยจึงเป็นลักษณะของการบูรณาการเนื้อหาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมลงไปอย่างในรายวิชา ยกตัวอย่างเช่น อย่างการบูรณาการเนื้อหาเกี่ยวกับการประเมินผลกระทบต่อของสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็การประเมินมูลค่าของสิ่งแวดล้อมลงไปในวิชาเศรษฐศาสตร์นะครับหรืออย่างกรณีของ ในวิชาลูกเสือเนี่ยเราอาจจะมีการเพิ่มกิจกรรมเดินทางไกลเพื่อเป็นการศึกษาธรรมชาตินะครับโดยมีการเชิญวิทยากรขึ้นมาระหว่างเดินทางไกลเนี่ยก็อาจจะมีการดูนกดูความสัมพันธ์ของ สัตว์พืชในระหว่างเส้นทางเดินซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะช่วยขัดเกลานะครับนอกจากนี้เนี่ยในทางโรงเรียนเนี่ยนะครับก็ก็ควรที่จะมีการสร้างพื้นที่ที่เอาไว้ศึกษาสิ่งแวดล้อมนะครับอย่างพื้นที่ที่เป็นสวนป่าอย่างพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่จะมีสัตว์ที่อาศัยอยู่ในเมืองเข้ามาอาศัยอยู่ได้นะครับซึ่งพื้นที่เหล่านี้อย่างน้อยที่สุดเนี่ย เด็กเด็กหรือผู้ที่เรียนเนี่ยก็จะสามารถที่จะ ซึมซับสิ่งเหล่านั้นได้นะครับอย่างเต็มที่นะครับมีนักวิชาการฝรั่งคนหนึ่งนะครับเขาเคยบอกกันไว้เขาเคยบอกกันไว้ว่าวิธีการเรียนรู้ด้านสิ่งแวดล้อมที่ที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือให้เด็กถอดรองเท้าและให้เด็กเนี่ยย่ำลงไปบนผืนดินที่เป็นธรรมชาติที่เป็นสิ่งแวดล้อมนั่นแหละครับคือวิธีการที่ดีที่สุดที่เขาจะได้รับรู้นะครับ อ่าในส่วนที่สองเนี่ยก็คือการมีส่วนร่วมด้านสิ่งแวดล้อมเมื่อสร้างจิตสำนึกแล้วเนี่ย สิ่งสำคัญต่อมาก็คือมีจิตสำนึกอย่างเดียวแต่ไม่ลงมือทำก็ไม่มีประโยชน์นะครับดังนั้นสิ่งที่เราควรจะต้องทำก็คือเราจะต้องตระหนักดูว่าเรามีสิทธิและหน้าที่ยังไงบ้างในด้านสิ่งแวดล้อมในกฎหมายเนี่ยมีการระบุไว้อย่างชัดเจนว่านะครับประชาชนของแต่ละประเทศเนี่ยสามารถที่จะมีส่วนร่วมในในด้านสิ่งแวดล้อมในมิติใดได้บ้าง บางในในบางประเทศเนี่ยมีกฎหมายเขียนไว้อย่างชัดเจนเลยว่าคุณสามารถทำการฟ้องร้องต่อศาลนะครับในกรณีที่คุณพบเห็นปัญหาสิ่งแวดล้อมได้นะครับ โดยตัวของคุณเองโดยไม่จำเป็นที่จะต้องผ่านหน่วยงานหรืออะไรก็ตามนะครับ อ่าแล้วนอกจากนี้เนี่ยสิ่งสำคัญต่อมาก็คือเราจะมีส่วนร่วมด้านสิ่งแวดล้อมเราจำเป็นต้องมีความรู้ครับเพราะในหลายๆ ครั้งเจตนาที่ดี ไม่ได้นำไปสู่ผลผลของการปฏิบัติที่ดีเสมอไป การมีความรู้จะทำให้เราสามารถนำไปสู่ผลของการปฏิบัติที่ดีเช่นเดียวกับเรื่องของเจตนาที่ดีนะครับเพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราหวังดีแต่เราไม่มีความรู้ก็นำไปสู่การที่การกระทำที่ผิดพลาดได้อย่างการที่เราพยายามจะทำบุญด้วยการปล่อยเอเลี่ยนสปีชีส์ลงไปในแม่น้ำนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีการปรับเปลี่ยนชีวิตในฐานะของปัจเจกบุคคลอย่างเรื่องของการลดใช้ถุงพลาสติกหรืออย่างเรื่องของการทำตัวให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับลดการใช้ไฟ ปั่นจักรยานสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่เราสามารถมีส่วนร่วมได้หรือถ้าอยากยกระดับขึ้นไปเราก็อาจจะทำกิจกรรมจิตอาสาร่วมกับภาคีที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นองค์กรของภาครัฐหรือองค์กรพัฒนาเอกชนหรือ เอ็น จี โอ นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้มนุษย์ทุกคนทำได้ครับ ดังนั้นปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับทุกคนนะครับ เราทุกคนควรที่จะต้องมีส่วนร่วมนะครับจิตสำนึกที่ดีนำไปสู่การกระทำที่ดีนะครับ ใน หัวข้อเรื่องของความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมก็คงจะจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ